โอเคครับผม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผม Yik Aloha นะครับ กับเกม Medieval Dynasty นะครับผม อี พี ที่สองนะครับ วันนี้เราก็กลับมาแล้วนะครับสำหรับเกมเอ่อชนไม่ใช่ชนดิชาวเอ่อชาวยุคกลางนะครับผม อี พี ที่สองนะครับ ก็ อี พี นี้นะครับก็ให้เราเนี่ยทำการ เอ่อเอาชีวิตรอดในฤดูกาลนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใครจำได้ใน อี พี แรกเนี่ยเขาให้เราไปหาคนที่ชื่อแซมบ้าป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะเออผมได้ลองเดินไปแล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับเขายังไม่ที่เอ่อยังไม่สามารถที่จะคุยกับเราได้นะครับ ให้เราเนี่ยทำ quest อันนี้ให้จบก่อนนะครับผม โอเคงั้นก็ต้องรอให้ฤดูกาลนี้มันผ่านไปนะครับ แล้วก็ ยังมีสิ่งที่ผมเนี่ยเพิ่งเจอมานะครับ จะมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันนะครับ นอกจากเราจะมีสถานะความหิวแล้วนะครับ แล้วก็หิวข้าวแล้วก็หิวน้ำเนี่ยนะครับ ยังมีสถานะร่างกายด้วยนะครับ อุณหภูมินะ ก็อันสีฟ้าเนี่ยคืออุณหภูมิหนาวนะครับ สีเขียวเนี่ยคืออุณหภูมิที่ปกตินะครับ สีแดงเนี่ยคืออุณหภูมิที่ร้อนนะครับ แสดงว่านะครับ อนาเอ่อไม่ใช่อนาคตนะ แสดงว่าเดี๋ยวมันจะต้องมี ฤดูกาลหนาวมานะครับผม ฤดูกาลร้อนนะครับ แล้วก็ฤดูกาลปกติแน่ๆเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยต้องเตรียมตัวรับมือกับฤดูกาลต่างๆด้วยนะครับผม โอ้โห ระบบเกมนี้มันลึกซึ้งเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปซื้อพลั่วมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปใช้งานพลั่วให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ถ้าใครจำได้ใน อี พี แรกเนี่ยเราเจอ กองดินแดงอยู่ตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันคือดินเหนียวนะ ผมได้ไปขุดมาแล้วนะครับ ตรงนี้ขุดมาแล้วอันหนึ่งนะครับ นี่อันนี้นะครับผมเห็นปะ เนี่ยเราขุดมาเราจะได้ดินเหนียวนะครับ เคลคือดินเหนียวนะครับผม เฮ้ย level up แล้วเว้ย ได้อะไรวะ building house อะไรอะ ผมสามารถ craft อะไรได้ครับ คุณมาบอกผมหน่อยดิ คุณปิดไม่บอกผมเลยอะ อะไรเหรอ มันล็อกหมดเลย อันนี้เหรอ ไม้สิบอัน ไป โอ้ storage ใหญ่มากเลยอะ ที่เก็บของนะครับ โห แล้วผมจะ วางตรงไหนดีวะเนี่ย สงสัยเราคงจะต้องย้ายบ้านแล้วคนดูมันตรงนี้มันไม่พื้นที่ที่เราจะสร้างบ้านเลยนะฮะ โอ้โห อันนี้ผมเดินช้าเพราะว่ามันน้ำหนักเยอะนะครับ ตรงนี้สร้างได้เว้ย โห โคตรใหญ่เลย เดี๋ยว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  เอ่อ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมรู้แล้วนะครับ ในระหว่างทางที่ผมเนี่ยเดินไป อ่า เดินไปหาแซมบ้าเนี่ยนะครับ ผมเจอทำเล ที่น่าสนใจอยู่ทำเลหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปสร้างตรงนั้นแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมขอเก็บไม้แป๊บ เดี๋ยวผมขอ save ก่อนละกัน โอเค ไป กินน้ำก่อน กำลังหิวน้ำเลย ก็อาหาร อาหารเริ่มร่อยหรอแล้ว ต้องล่ากระต่ายเยอะ สวัสดีครับ โอ้ บรรยากาศบรรยากาศยุคกลางนี่มันสวยมากเลยนะทุกคนเนาะ เกมนี้มันเป็นเกมที่เราเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยได้เล่นได้เสพบรรยากาศในช่วงยุคกลางจริงๆเลยนะครับผม ดูดิ สมัยก่อนแบบการเดินทางแม่งแม่งดูแบบ ใครถ้าใครดูพวกเรื่องอ่า The Lord of the Ring อ่ะช่วงที่แบบว่าที่อ่าแกนดาฟเนี่ยไปหา เอ่อไปหาลุงของโฟโดอ่ะเออการเดินทางประมาณนี้แหละ นะ แล้วก็ผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงเดียวกับ น่าเป็นยุคเดียวกับเอ่อไม่ยุคเดียวเลยเป็นยุค ในเกม The Witcher เนี่ยน่าจะน่าจะเอามาทำช่วงยุคนี้นะครับหมายถึงว่าเอ่อ สภาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ การเวลาที่เอามาทำเกมอ่ะเออน่าจะเป็นยุคกลางนะ แต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าในโลกนี้เป็นโลกของ The Witcher นะครับอันนี้แค่แบบ เขาใช้ช่วงเวลานี้แหละนะครับในการที่จะทำเกมออกมานะครับช่วงเวลายุคกลางให้มันตีเป็นยุคกลางเออ เนี่ยตรงนี้ที่ผมบอกเนี่ยทุกคนทำเลโอเคปะ มันสวยมากเลยนะครับทุกคนมันสวยจริงๆอ่ะแต่ว่าปัญหาเลยคือ เราอยู่ห่างจากเมืองค่อนข้างมากเลยนะครับเราจะวิ่งเข้าเมืองเนี่ยมันค่อนข้างไกลด้วยนะครับ อืมแต่ผมชอบมากเลยตรงนี้มันดูเรียบแล้วก็สามารถที่จะปลูกบ้านได้ได้เลยอ่ะ ทำเลทองมากๆเลยว่ะ แต่ไกลหมู่บ้านเพราะว่าเราต้องเดินเข้าหมู่บ้านไปขายของ โอ้ยเซ็งว่ะ ไกลไกลมากไกลมากไม่ไม่ไหวไม่ไหว เพราะว่ามันมีเรื่องน้ำหนักมาด้วยเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักที่เราต้องเดินเข้าบ้าน แล้วก็เดินมาขายของอีก เสียดายเว้ย โอ้เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย กี่เลเวลเรา up ป่ะวะ skill ไม่มีเนาะ แล้วก็หมู่บ้านตรงนั้นทางมันไม่ค่อยโอเคเลยวะ มันเป็นลาบลงมา ไม่ตรงนี้จะว่าแล้วก็เรียบดีนะ แต่แบบ ผมไม่ชอบอะแบบเนี้ย ผมชอบที่มันติดป่ามีพื้นหญ้าด้วยอะ เรื่องมากชิบหายเลยปะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองไปดูทำเลแถว <laughs> บ้านหลังเดิมแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะ เดี๋ยวหาทำเลแป๊บ เออ ถ้ามันมีแบบนักเดินทางเดินมาขายของอะไรเงี้ย ผมจะไปสร้างตรงไหนก็ได้เว้ย อันนี้แม่งต้องวิ่งเข้าเมือง ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ติดกับหมู่บ้านนี้เลยเนี่ย เออว่ะ ไอ้ตรงนี้ก็ได้อยู่ พื้นที่อาจจะไม่สวยแต่ว่า ติดกับหมู่บ้านก็โอเคละ เราต้องสร้างบ้านใหม่ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองสร้างข้างๆกับหมู่บ้านเลยนะครับ ให้มันติดกันเลย อยู่ไปก่อนนะ อนาคตน่าจะได้ย้ายแหละนะครับ เราเอาแค่แบบเรียนรู้ของแล้วก็ทำทำนี่ไปก่อน มาแล้ว เขาเรียกว่า คนในหมู่บ้านคนใหม่ ย้ายมา ย้ายมา โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้าง บ้านอีกหลังหนึ่งตรงนี้ โห ไม่ได้ด้วยเหรอ คือติดกับหมู่บ้านไม่ได้เหรอคนดู หรือว่ามันรีบิตแล้ววะ อ๋อ เขาบอกว่า you can't place the object so close to another village เขาบอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างบ้านของเราเนี่ยใกล้ๆกับหมู่บ้านได้นะครับ คืออะไรอ่ะ ผมเป็นคนแบบนอกคอกเหรอครับผม ฮะ <laughs> แล้วผมจะสร้างตรงไหน โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย มาสร้างตรงนี้เลยเหรอ โอเค งั้นผม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปสร้างโรงเก็บของตรงนั้นก็ได้ เนี่ย ตรงนี้แหละ เขาไม่ให้เราอยู่ในหมู่บ้านอะนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ตรงนี้ก็ได้อยู่ คือผมเสือกไปสร้างบ้านติดน้ำเกินไปวะ นี่เรามาสร้างตรงนี้ก็ได้ ไป เข้าไปเอาไม้กันก่อน โอเค ไม้ สี่อัน เดินไม่ได้เลยคราวนี้ แล้วก็ build storage resource storage ของไม้สิบอันนี้เดินไม่ได้เลยเหรอวะ โอเค ขอใช้เวลาเดินสักครู่หนึ่งนะทุกคน น้ำหนักเราเกินมากนะครับตอนนี้ รับไม่ไหวแล้ว ผมขอทิ้งพวกนี้ไปก่อน ไม้สติ๊ก โอเค ตรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เออ ได้ได้อยู่ ได้อยู่ ผมอัดคลิปหรือเปล่า คือตอนผมอัด เออผมกดโปรแกรมเนี่ยมันไม่ขึ้นเหมือนพวกตอนอัดเกมพวกเกมรัดนะครับ ก็เลยไม่รู้ว่า <laughs> ได้อัดไว้หรือเปล่า เฮ้ย ผิดผิดผิด storage resource storage โอเค หันไปทางบ้านเรา นี่ แจ๋ว พึบ อ่า โอเค ได้อยู่นะ ได้อยู่ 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 แล้วก็มาดูกันว่าต้องใช้อะไรสร้างบ้างนะครับ หืม เดี๋ยวผมขอเก็บสติ๊กมาก่อนเลย ไม่ไหนแล้ววะ ไป ลงมือสร้างกันนะครับ อันนี้เป็นโรงเก็บของใหม่นะครับผม อ่า โหใช้สติ๊กค่อนข้างเยอะเลย กว่าจะสร้างเสร็จนี่น่าจะเป็นวันน่ะ ต้องฟาร์มมาสร้างบ้านเลยนะครับเนี่ย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพักก่อนพักก่อน เฮ้ยอันนั้นคืออะไรอ่ะ your dirty สกปรกเหรอวะ ใช่ปะอ๋อ ใช่ด้วย อ๋อ มีเขาเรียกว่าค่าค่าความสกปรกอะนะครับผม เหมือนเราเนี่ยกำลังแบบเราทำงานหนักเหงื่อมันออกอะไรอย่างเงี้ยนะมันตัวเหม็นนะ <laughs> เออผมก็ไม่รู้เนาะเออมีค่านี้เข้าเข้าด้วยนะครับชนยุคกลางนี่เขาน่าจะอนามัยน่าดูเลยเนี่ยแบบ คนตัวเหม็นก็จะแบบไม่รับเข้าเมืองเงี้ยเหรอเอออาจจะเป็นไปได้นะ ไปเราก็นั่งเคาะไปนะครับ อันนี้เป็น โรงเก็บของหลังแรกของเรา ดีนะผมเก็บสติ๊กมาค่อนข้างเยอะเลยอะ เออ อีกอย่างหนึ่งลืมคิดไป เพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ พวกโรคด้วยนะ ผมว่าถ้าเราแบบสกปรกเนี่ยอาจจะมีพวกเชื้อโรคอะไรแบบนี้ไง เออ เขาอาจจะมองถึงตรงนี้ด้วย แหม สุดยอดจริง อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอเค สติ๊กหมดแล้ว ไปครับ เดี๋ยวเรา ต้นไม้ตรงนี้ผมเอาไว้แล้วกันนะครับ ได้สวยงามหน่อย เราไปเอาสติ๊กได้บ้างกันดีกว่า เดี๋ยวอยู่ ก็ไม้ เฮ้ย อ่า สวย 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 โอเค เหลืออีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ไม้สี่ท่อนนะครับ อ่ะ ตัดไม้กันดีกว่า ตัวนี้ออกไปเลย โอเค ตอนนี้เวลาใกล้มืดแล้วนะครับ ถ้าผมนอนอีกคืนนึงเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนเป็นฤดูกาลใหม่เลยเนี่ย ไม่รู้ว่าหลอดไอ้ข้างบนน่ะมันใช่หลอดฤดูกาลหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่ค้อนเราจะพังกันดีกว่า นึกว่าค้อนมันแบบเลือด infinity เนี่ย โอเค แล้วก็ตรงนี้อันนึง มาไม่พอ ต้องเก็บ stick ด้วยเนี่ย น่าจะทำหลังคาอีก หรือจะเป็นฟางวะ โอเค สวย อีกท่อนหนึ่ง ต้นไม้เยอะ ต้นไม้เยอะ เพลินดีเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ <laughs> เออ เล่นไปมันก็เพลินดีอ่ะ มันไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดมากว่ะ เราก็ทำหน้าที่ของเราไปนะ ทำไม้ทำบ้าน น่ารักน่ารัก แล้วเราก็จะมีครอบครัวในอนาคตนะครับผม เกมนี้ ฝึกเป็นพ่อบ้านก่อนนี้ โอเค เหลือหลังคา โอ้โห หลังคาที่ใช้เยอะไหมเนี่ย อ๋อ ใช้เป็นฟางนะครับทุกคน ฟางเนี่ยต้องไปเก็บฝั่งนู้นว่ะไอ้ที่บ้านน่าจะเหลืออยู่ โอเคเดี๋ยวผมนอนก่อนแล้วกันนะครับมันจะได้สว่างสว่างนะ อ่านอนดีกว่า อ่าโอเคนะครับทุกคนอ่าตอนนี้เป็นฤดูกาลใหม่แล้วนะครับผม chapter three นะครับ Good Good morning my อะไรอ่ะ อันนี้อ่านไม่ออกว่ะ เนเนบรัสเนาะ เขาให้เราเนี่ยทำการ ทำอะไรเอ่ยอ่ะผมไม่รู้อ่ะ มีตกปลาด้วย ต้องเข้าไปส่ง quest ด้านในหรือเปล่าวะ โอ้เรามีฟางโคตรน้อยเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมขอแปลภาษานี้สักครู่หนึ่งนะนี่ผมไม่รู้จริงๆว่าคำศัพท์นี้แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคนะครับมันแปลอ่ามันอ่ามันคือคำว่า neighbors นะครับผมก็แปลว่าเพื่อนบ้านนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยสำเร็จสำเร็จ quest อ่าเพื่อนบ้านสามคนนะครับผมตอนนี้ผมสำเร็จไปหนึ่งแล้วแล้วก็สำเร็จการ เอ่อ fitting นะครับผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะการเก็บเกี่ยวปะวะ อู้หน้าฝนว่ะคนดู ฤดูฝนนะครับเดี๋ยวดูอุณหภูมิร่างกายเราเห็นปะขยับขึ้นมาแล้วเห็นปะตอนแรกมันอยู่ตรงกลางนะครับ โหอันนี้เริ่มเริ่มโอ้โห เคเกมแห่งอนาคต เข้าสู่ฤดูฝนนะครับตอนนี้ โอเคผมต้องไปรีบเก็บฟางเยอะๆแล้วเดี๋ยวทำบ้านเก็บของ แล้วก็ต้องไปรับ quest ด้วยนะครับ ฤดูฝนมาแล้วนะครับตอนนี้อุณหภูมิร่างกายเราอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียส น่าใช้เยอะเลยว่ะ ฤดูฝนแล้วก็ต่อไปต้องเป็นฤดูหนาวหรือเปล่าวะ เอาง่ายๆนะครับฤดูที่เป็นสีเขียวดีสุดนะครับผม ฤดูกาลฤดูกาลผ่านไปค่อนข้างไวเลยอะ โอ้โห เก็บจน level up up แป๊บ เอาเป็นอันนี้ให้มันเต็มสามไปเลยโอเค เลเวลจะได้ขึ้นเร็วๆ เท่าไหร่แล้ววะ แปดสิบแปดอัน โอเค ไป กลับไปทำที่บ้านก่อน ฤดูฝนมาแล้วจ้า ต้องมีพายุหรือเปล่าวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมขอดูการทำค้อนก่อนนะฮะ ใช้ไม้หนึ่งอัน โอเค ท่อนไม้ ท่อนไม้ โอเค ก็คราฟค้อนมาอันหนึ่ง ก็กดอ่า press R to craft more โห มี อ๋อ มีการเลือกด้วยว่าจะคราฟได้กี่อันใช่ไหมโอเค อ๋อ กด R นะครับ สามารถคราฟได้มากกว่าหนึ่งอันนะครับผม อืม เข้าใจแล้ว ไป คราฟไว้ก่อนนะครับ กันเสีย ค้อนแตก <laughs> ตรงนี้เป็นสติ๊ก โอเคเหลือเพดานเดียวนะครับ น่าจะใช้ ฟางกับไม้ โอเค ไปตัดไม้กัน โอ้ตรงนี้ด้วยนี่หว่า ไม้สองท่อน เอ้ยตรงนี้ไม่ต้องไม้แล้ว เสร็จแล้ว โอเค แล้วก็ไม้หนึ่งท่อน โอ้โรงเก็บของจะเสร็จแล้วนะครับทุกคน มาดูกันว่ามันจะใช้งานยังไง ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้สีเขียวมันลดไวขึ้นวะ ตอนนี้อุณหภูมิเรายี่สิบหกละ เพราะว่าเราเข้าไปที่บ้านหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ตอนที่เราอยู่ในบ้านเนี่ย ไออุณหภูมิมันขึ้นหรือเปล่า ขึ้นหรือลง เรียบร้อย โอ้น้ำหนักเก็บได้สามร้อยเลยว่ะ โคตรเอาเรื่องอ่ะ ถ้าเราอัปเกรดมันจะเป็นยังไงวะ ไม่ได้ คืออะไรอ่ะ โอ้เนี่ย ถ้าเรามีเนี่ยเราก็จะฟาร์มของได้ไวขึ้นนะครับทุกคน repair เหรอ มีเปอร์เซ็นต์ของกำแพงด้วยอ่ะทุกคนนะครับ ผมไปดูบ้านผมแป๊บนึงนะ เอ้ยแสดงว่าบ้านเรามันจะต้องแบบเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลาเหรอวะ โห ระบบมันเยอะเกินว่ะ ไหวไหมเนี่ยกู โอเค เราไปเก็บของอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เก็บของในค่อนข้างเยอะเลย โลกสติ๊ก สบายแล้ว เก็บฟาร์มไม้ไว้เยอะเลยดีกว่า โอเคทุกคนนะครับผมก็ อี พี สองเนี่ยขอจบลงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ผมนะครับ ถ้าชอบเกมนี้คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะครับผม ลาไปก่อนนะครับสำหรับเกม Medieval Dynasty นะครับผม อี พี สอง อี พี หน้าเนี่ยจะทำอะไรก็ติดตามชมนะครับ โอเค บ๊ายบาย เจอกันครับผม